กราบสวัสดีครับผมก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเซลต้นอีซูซุนะครับผมก็วันนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะมารีวิวเปรียบเทียบระหว่างตัว mu-X ตัวท็อปสุดกับตัวเริ่มต้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าราคาเนี่ยห่างกันอยู่ประมาณ 325,000 บาท นะครับราคาต่างกัน 300,000 กว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า อะไรที่มันทำให้ราคาต่างกันขนาดนั้นแล้วจำนวนที่นั่งเนี่ยมันนั่งได้เท่ากันไหมนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับผม นี่ครับสำหรับวันนี้คู่ชกในมุมน้ำตาลนะครับเป็นเจ้าตัว Ultimate 1.9 ท็อปสุด 1,434,000 บาทนะครับคู่ชกในมุมสีบอลนะครับ เป็นเจ้าตัว Active นะครับราคา 1,109,000 บาทนะครับ ทุกท่านดูครับ ถ้าดูจากภายนอกอ่ะ ความต่างเนี่ยน้อยมากน้อยมากจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วย body รถนะครับก็ถ้าเราสังเกตตรงนี้นะก็จะมีโทนสีกระจังหน้า ล้อแม็กนะครับแล้วก็ราวหลังคาแล้วก็คิ้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันไปเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า เขาต่างกันแบบไหนอะไรยังไงกับราคาความห่าง 300,000 กว่าบาท อันดับแรกเลยเนี่ย ถ้าเราดูที่กระจังหน้านะครับตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าสีดำ นะครับฐานสีดำแต่ว่าตัวคิ้วเนี่ยจะเป็นสีเทาดำนะครับแล้วก็ตัวนี้จะยังไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้แต่ไฟหน้าเนี่ยเราได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยเอาจริงๆนะรุ่นปัจจุบันเนี่ยแทบไม่ค่อยได้เปิดไฟตัดหมอกเลยเพราะว่าไฟโปรเจคเตอร์นี่มันสว่างมาก นะครับสว่างจริงๆนะส่วนพอมาเป็นตัว Ultimate นะครับก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกันโคมไฟแบบเดียวกัน แต่จะมีกระจังหน้าชุบโครเมียมพร้อมฐานกระจังหน้าเป็นสีเทาและมีไฟตัดหมอกมาให้ นะครับพร้อมกับจุดเล็กๆตรงนี้ที่เป็นจุดของเซ็นเซอร์4จุดด้านหน้านะครับ แต่สิ่งที่มันมากกว่านั้นนะครับกับราคาที่แพงกว่ากันเนี่ยก็คือเจ้าตัวไฟหน้าของเจ้าตัว Ultimate เนี่ย มันซ่อนระบบข้างในอยู่หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นระบบ ในส่วนของ ปรับไฟหน้านะครับปรับระดับไฟหน้าให้สูงต่ำความหักเหแสงอัตโนมัติเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเนี้ยพวกนี้มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรระบบอำนวยความสะดวกความสบายนะที่เพิ่มขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวล้อแม็กครับทุกท่าน เห็นไหม ล้อแม็กเนี่ยถ้าเป็นตัว Active นะครับเราจะได้เป็นแม็กขอบ 17 นะมันจะเป็นยางของตัวดันลอปนะครับเป็นยาง25565ขอบ17นะครับแต่พอมาเป็นเจ้าตัว Ultimate ครับทุกท่าน นี่มันจะเป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับ ยาง Bridgestone นะ ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone นะ ยางเนี่ยก็จะเป็น 265 50 นะครับ ขอบ 20 อันนี้ก็จะเป็นความต่างกันในเรื่องของล้อนะครับ ของเจ้า 2 รุ่นนี้ แต่ต้องบอกว่าระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก เพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกเขามีให้เหมือนกันนะครับ และพอมาเป็นตัว Active ครับ ก็จะมีบันไดข้างมาให้นะครับ เป็นตัวเหยียบสีดำด้าน แล้วก็ตัวฐานเป็นสีดำนะครับ ส่วนนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ จะยังไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็ตัว Active เนี่ยเขาจะไม่มีคิ้วนะครับ คิ้วข้างกระจกแบบนี้นะครับ ลองไปดู Ultimate กันครับ พอมาเป็นตัว Ultimate เนี่ย ที่ปัดน้ำฝนแล้วนะครับ ตัวฉีดอยู่ตรงก้านปัด แต่เมื่อกี้ตัว Active ไม่ได้อยู่ตรงก้านปัดนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ บันไดข้างนะครับจะเป็นโทนสีเทาฐานเหยียบสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็มือเปิดประตูจะมีระบบล็อกปลดล็อกประตูเป็นที่ตัวปลดกดที่มือเปิดประตูนะครับ เป็นตัวกดปุ่มนะมีสัญญาณการขโมย มีคิ้วเส้นสายตรงนี้ไปให้นะครับ มันก็จะต่างอย่างนี้ แล้วก็กระจกบานหน้าของเจ้าตัว Ultimate เนี่ยเขาจะเป็นกระจกแบบป้องกันรังสี UVA UVB นะครับ ที่เขาเรียกว่า IR cut นั่นแหละฮะ ก็จะเป็นกระจกตัวนั้นมาให้เนาะ ส่วนด้านหลังเป็นดิสเบรกเหมือนกันทั้งคู่นะครับ เป็นดิสเบรกเหมือนกันทั้งคู่เลย ด้านหลังเนี่ย ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้า มีเซ็นเซอร์รอบคัน มีกล้องมองถอยหลัง มีตัวคอยเตือนเวลาที่กำลังถอยรถอยู่แล้วมีรถผ่านเข้ามาผ่านเข้าผ่านออกเนาะ แล้วก็บนหลังคาก็จะมีเสาอากาศ shark fin มาพร้อมกับราวหลังคานะครับ วันนี้ผมมาบอกเลยว่าลดน้ำหนักอะ่ะ คือแดดร้อนทุกท่านดูนะ นี่ผมรีวิวกลางแดดนะทำเพื่อคุณผู้ชมนะฮะ รีวิวกลางแดดไม่เป็นไรช่างมัน ร้อนเดี๋ยวอาบน้ำใหม่นะฮะ นะ ก็ถ้าเป็นตัวนี้นะ เสาอากาศจะอยู่ด้านหน้านะครับ จะยังไม่มีเสาอากาศ shark fin และก็ยังไม่มีราวหลังคา แต่อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เขาก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับ ในส่วนของฝาท้าย ตัวนี้จะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ แต่ต้องบอกว่าการเปิดปิดฝาท้ายเนี่ยไม่ได้หนักเลย เนี่ยคือเบาๆก็ขึ้นแล้ว เวลาลงก็กดลงเบาๆครับ มันก็ขึ้นแล้วนะ เพราะว่าวัสดุที่เขาทำมาเนี่ยมันมีน้ำหนักเบาทำให้เปิดปิดง่ายนะครับ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับสำหรับตัว Active นะครับ แล้วก็ในเรื่องของภายใน นะครับภายในเนี่ย แผงประตูของ Active นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเป็นผ้านะครับอยู่ด้านข้างกับตรงที่วางแขนเนาะแล้วก็ออปชันการใช้งานต่างๆก็จะมีในส่วนของกระจกขึ้นลงไฟฟ้าล็อกปลดล็อกประตูแล้วก็ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ นี่ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าลักษณะนี้ เห็นไหม ตัวนี้นะครับในส่วนของปรับเบาะจะเป็นแบบแมนนวลนะโยกขึ้นโยกลงปรับเอนซ้ายขวาแล้วก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลัง นะครับแต่คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้ นะครับมีระบบเบรกมือออโต้โฮลเหมือนกันนะครับแล้วก็เครื่องเล่นซีดีจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเป็นแบบนี้เลยระบบแอร์ก็เป็นแบบนี้นะสำหรับด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัว Ultimate กันครับ จืด ก็แดดร้อนดีแต่ไม่เป็นไร นะครับอ่ะนี่ พอมาเป็นตัว Ultimate นะครับทุกท่าน ฟืบข้างในครับความแตกต่าง หุ้มหนังทั้งหมดเป็นหนังสีน้ำตาล ตัดวัสดุสีดำ Piano Black มาให้ นี่ เบาะคนนั่งปรับไฟฟ้านะครับคนขับไฟฟ้า8ทิศทาง คนหน้า คนนั่ง4ทิศทางนะครับแล้วก็ตกแต่งภายในเนี่ยมีการตัดเล่นโทนสีมาให้นะครับมี นะครับตัดโทนสี Piano Black นะครับพร้อมระบบ เขาเรียกว่าอะไรปรับเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับก็ยังมีระบบนี่ เดี๋ยวผมให้ดูมันจะเป็นกล้อง เห็นไหมมันจะเป็นกล้อง2จุดตรงนี้ ตัวนี้ใช้ชื่อว่าระบบ ADAS ADAS เนี่ยจะเป็นระบบที่มีเฉพาะในตัว Ultimate เท่านั้น ผมยกตัวอย่างเบรกอัตโนมัตินะครับป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดพลาดนะครับ เตือนออกนอกเลนอย่างเงี้ยนะครับปรับเปิดปิดไฟหน้าสูงต่ำให้อย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีระบบพวกนี้มาให้นะครับซึ่งถ้าเป็นรุ่นอื่นลงไปเนี่ยจะไม่มีนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นเฉพาะของเจ้าตัว Ultimate นะครับแบบนี้เนาะแล้วก็ ตัวนี้นะจะได้เป็นตัวกดปุ่มสตาร์ท ฟังก์ชันพวงมาลัยก็จะมี Cruise Control นะครับมี Cruise Control มาให้นะครับมีตัวปรับเพิ่มวิทยุที่พวงมาลัยมาให้นะครับและ Cruise Control ก็จะเป็นแบบ Adaptive Cruise Control นะครับที่สามารถ เขาเรียกว่าอะไรเบรกตามคันหน้าได้เองอัตโนมัตินะครับแล้วก็ยังมีระบบจำกัดความเร็วด้วยตัวเองสมมุติว่าเราอยากขับรถแค่90เราตั้งไว้เลยครับ90ต่อให้ท่านเหยียบให้มิดแค่ไหนมันก็ไม่เกิน90เพราะว่ามันมีระบบล็อกตัวนี้ให้อยู่ นะครับส่วนกุญแจ Ultimate เนี่ย นะครับก็จะมีตัวสตาร์ทนอกรถล็อกปลดล็อกประตูแล้วก็เปิดปิดฝาท้ายที่ตัวรีโมทด้วย นะครับแบบนี้เลยนะแล้วก็เบาะหนังของเขานะครับจะเป็นแบบเบาะหนังคูลแม็กก็คือเป็นหนังวัสดุพิเศษที่ ตัวหนังเองเนี่ยจะให้ความเย็นกว่าหนังปกติทั่วๆไป นะครับก็ต้องบอกว่าภายในเนี่ย คือดูปุ่มการใช้งานไม่เยอะแต่จริงๆออปชันเขาเยอะมากนะครับเยอะมากแต่ดีไซน์ออกมาออกแบบออกมาให้มีลักษณะที่ใช้งานง่ายที่สุดนะครับเพื่อที่การขับขี่ที่ปลอดภัย นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เบาะนะครับของเขาก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ มีควบคุมแอร์ตรงนี้จะไม่มีจอตรงกลางนะครับทุกท่านแต่เขาจะมีที่เสียบชาร์จไฟตรงนี้ นะครับแบบนี้นะเป็นเบาะหนังนะครับลักษณะการปรับเอนไม่ได้แตกต่างกันเดี๋ยวผมปรับเอนตัวนี้ให้ดู นี่ครับปรับเอนแล้วจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังของเขาก็อย่างที่บอกครับประตูท้ายเป็นไฟฟ้า นี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัว Active กันบ้างครับ ว่าแถว2เขาเป็นยังไง ชอเปิดฟึบ นะครับตัว Active นะครับแถว2ถ้าพูดถึงเบาะแน่นอนครับต่างกันตรงเบาะหนัง นะครับแต่เขาก็สามารถที่จะ ปรับเอนของเบาะการฟังก์ชันการใช้งานของเบาะในเรื่องของการปรับเอนเขาจะไม่ได้ต่างกันเลยนะครับดูนะปรับเอนให้ดู เนี่ยเห็นไหม ก็ปรับเอนได้เหมือนกันนะครับ สำหรับ2รุ่นนี้นะ ก็ต้องบอกว่า ด้วยความที่เป็นรถ7ที่นั่งอะครับ เขาก็นั่งได้7คนเหมือนกันทั้ง2รุ่นนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นตัวราคาเริ่มต้นนะซึ่งเขาจะมีราคาที่ถูกกว่าเจ้าตัว Ultimate อยู่ 300,000 กว่าบาท 300,000 กว่าบาทตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปอะครับ body รถอะไร body เดียวกันนะครับก็จะไปต่างกันตรงออปชันแล้วก็การนั่งของเบาะการปรับเอนนะครับก็ไม่ได้เสียเปรียบกันเลยนะครับนั่งได้7คนเหมือนกันปรับเอนแถว2แถว3ได้เหมือนกันนะครับก็ นะครับถ้า เป็นตัวท็อปก็ออปชันเยอะกว่า นะครับเหมือนเราซื้อออปชันซื้อความสะดวกสบายซื้อระบบความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้นเนาะแต่ว่ายังไงในการขับขี่รถไม่ว่าท่านจะขับขี่ตัวไหนก็ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทเพื่อความปลอดภัยของคนที่นั่งไปในรถและตัวเราเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเซลต้นก็พามาดูเรียบร้อยนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเซลต้นอีซูซุด้วยนะครับสวัสดีครับ